ครับหลังจากที่เราอัปเกรดหรือสมัครแพ็กเกจเสร็จแล้วนะครับเราก็ จะมาตรวจเช็คแล้วก็ปรับแต่งโปรไฟล์ของเรานะครับมีอะไรบ้าง ให้เราเข้ามาที่หน้าแดชบอร์ดสิ่งที่เราจะต้องเช็คก่อนเป็นอันดับแรกเลยคือในส่วนตรงนี้ แพ็กเกจปัจจุบันนะครับเดิมทีของเราถ้าเรายังไม่ได้อัปเกรดหรือซื้อแพ็กเกจตรงนี้ เราจะไม่มีแพ็กเกจเลยนะครับตอนนี้ ผมเองนะครับคือแพ็กเกจปัจจุบันเป็น Diamond นะครับเราก็ จะเห็นสถานะแพ็กเกจของเราตรงนี้นะครับจากนั้น จะมีในส่วนของกล่องข้อความนะครับตรงนี้ก็ให้เรากดเข้ามาดูนะครับ ว่า กล่องข้อความเนี่ย มีอะไรบ้าง เราก็เปิดอ่านนะครับ แล้วเราก็ กดย้อนกลับเพื่อที่จะล้างข้อความของเราให้ เป็นศูนย์ว่าข้อความอ่านหมดแล้วเวลามีแจ้งเตือนอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับเกี่ยวกับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สนใจสมัครเข้าร่วมธุรกิจหรือคนสั่งซื้อสินค้าหรือคนสมัครแพ็กเกจใหม่มาเนี่ย เราจะได้รับ การแจ้งเตือนผ่านกล่องข้อความนี้นั่นเองอ่ะทีนี้ สิ่งแรกเลยเราก็ไปเปลี่ยนรูปภาพโปรไฟล์นะครับผมก็กดตรงนี้ครับเปลี่ยนรูปภาพโปรไฟล์ จากนั้น เราก็เลือกตรงไฟล์นะครับเลือกไฟล์ แล้วเราก็ มาเลือกรูปภาพของเรา เลือกรูปภาพของเรา ขนาดรูปภาพนะครับคือระบบกำหนดไว้ไม่เกิน 2 MB ถ้าท่านใดที่เลือกรูปภาพที่มันใหญ่แล้วมันมีความละเอียดสูงเกิน 2 MB อาจจะอัปโหลดไม่ได้ในที่นี้ก็เปลี่ยนรูปหรือว่าบีบไฟล์รูปให้เล็กลงนั่นเองนะครับเมื่อเลือกรูปภาพเสร็จแล้วเราก็กดอัปโหลด เมื่อเราอัปโหลดเสร็จแล้วเราก็จะได้รูปภาพโปรไฟล์ของเรานะครับจากนั้น หากท่านใด ไม่ต้องการใช้รหัสผ่านเดิมนะครับเราก็จะเปลี่ยนรหัสผ่าน ส่วนตัวของเรานะครับ ผมก็จะเปลี่ยนรหัสผ่านส่วนตัวของผมนะครับ นะครับการเปลี่ยนรหัสผ่านก็คือ ใส่รหัสผ่านเดิมของเราเข้าไปแล้วก็ กำหนดรหัสผ่านใหม่เข้าไปนะครับให้เหมือนกัน2ช่องจากนั้นเราก็กดปุ่มบันทึกที่อยู่ด้านล่างนั่นเองกด เมื่อเรากดปุ่มบันทึก แล้วเนี่ยระบบจะพาเราออกมาจากระบบสมาชิกโดยอัตโนมัติเลย ถ้าเราต้องการจะเข้าระบบใหม่เราก็จำเป็นที่จะต้อง ใส่ ชื่อ username ของเราไปพร้อมกับ รหัสผ่านที่เราได้กำหนดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อเราใส่รหัสผ่านถูกต้องแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าระบบได้อีกครั้งแล้วเราสามารถบันทึกรหัสผ่านหรือว่ากลัวลืมเราก็จดรหัสผ่านไว้นั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของ หน้าแดชบอร์ดว่ามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีในส่วนของระดับตำแหน่งนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สมัครเข้ามาในระบบแล้ว ไม่รู้จักกับผู้แนะนำเป็นการส่วนตัวนะครับระบบของเราก็ออกแบบนะครับมาเพื่อที่จะให้ท่านได้ติดต่อกับที่ปรึกษาหรือผู้แนะนำ ได้อย่างใกล้ชิดนะครับเราก็สามารถติดต่อทำความรู้จักกันโดยที่กดปุ่มติดต่อที่ปรึกษาผ่านไลน์นี้ได้เลยนะครับ ที่ปรึกษาก็จะช่วยดูแลแล้วก็แนะนำในเรื่องของขั้นตอนการเริ่มต้นอะไรต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อช่องทางนี้เลยแล้วก็มีกล่องข้อความเนาะ ทีนี้ในส่วนตรงนี้จะเป็นในเรื่องของลิงก์คัดลอกลิงก์เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นลิงก์เราสามารถส่งเล่าเรื่องราวอะไรต่างๆเกี่ยวกับธุรกิจของเราแล้วก็ส่งลิงก์ให้เพื่อนเพื่อที่จะลงทะเบียนเข้ามารับข้อมูลในระบบของเราได้ฟรีนะครับตรงนี้เราก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ก็จะมีเมนูในส่วนที่2จะเป็นเมนูในหน้าแดชบอร์ดนะครับก็จะมีเมนูเป็นสมัครแพ็กเกจแล้วก็อนุมัติคำขอ อนุมัติคำขอเนี่ยก็คือเวลาคนที่จะสมัครแพ็กเกจ เข้ามานะครับเราก็สามารถมากดเช็ค ดูที่อนุมัติคำขอได้เราก็สามารถกดอนุมัติ หรือกดปฏิเสธคำขอนั้นๆได้นะครับ ส่วนเมนูออเดอร์ทีมของคุณจะเป็นรายการ สั่งซื้อสินค้าจาก ลูกทีมของเรานะครับก็คือ เป็นลูกทีมที่เราแนะนำตรงเท่านั้นนะครับเวลาหากเขาสั่งสินค้าผ่านระบบสินค้าเข้ามาเนี่ย เราสามารถดูรายงานออเดอร์ที่นี่ได้ แล้วก็จะมีในการจัดการหน้าโปรโมทอันนี้จะเป็นสร้างหน้าโปรโมทแบบอัตโนมัตินะครับไปกรอกข้อมูลนะครับ เราสามารถไปเรียนเดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างหน้าโปรโมทอีกทีแล้วก็จะมีKPI รายงานตรงนี้จะเป็นรายงานเกี่ยวกับ ประเมินความ ประเมินการทำงานของเราที่อยู่ภายใต้ระบบของ AvengersLink เนี่ยนะครับว่า เป็นแบบไหนความคืบหน้าไปอย่างไรเราก็จะมีรายงานให้ดูแล้วก็จะมี VIP Zone เนาะ ตรงนี้จะมีในเรื่องของโอกาสทางธุรกิจเราจะมีการ ให้ข้อมูลบรรยายออนไลน์นะครับทุกๆสัปดาห์ เมื่อถึงวันและเวลาที่เราจะเริ่มบรรยายเนี่ย จะมีปุ่มแล้วก็แสดงลิงก์ขึ้นมานะครับท่านที่สนใจอยากจะเข้าร่วมรับฟังก็สามารถกดเข้าที่ลิงก์นี้ได้เลยก็จะไปพบกันในห้องประชุมในห้องบรรยายออนไลน์นั่นเองนะครับสามารถสอบถามพูดคุย ฟังโอกาสทางธุรกิจอยู่ที่บ้านได้เลยเนาะ เราก็จะมีในส่วนของตัว product ที่เราแนะนำนะครับเป็น product ที่ขายดี ก็จะเป็นหากเรากดดูที่รูปภาพเราก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆนะครับของสินค้าของ Product นะครับ เราก็จะมีในส่วนของข่าวสารจากทีมนะครับเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับแจ้งให้ทราบนะครับว่าใน กิจกรรมทางบริษัทนะครับเร็วๆนี้จะมีอะไรบ้างแล้วก็กิจกรรมของ ทีมมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างเนี่ยนะครับที่ เขียนว่ายังไม่มีสมาชิกที่คุณแนะนำนะครับเมื่อมีสมาชิกใหม่ที่สมัครกรอกข้อมูลรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผ่านลิงก์ที่เราแนะนำนะครับ จะมีรายงานระบบชื่อนะครับพร้อมเบอร์โทรจังหวัดขึ้นตรงนี้นะครับเพื่อที่จะรายงานว่ามีท่านใดหรือคนใหม่สนใจธุรกิจของเราเนี่ยเข้ามาสมัครนะครับ เราก็จะสามารถรับทราบข้อมูลของผู้ที่สนใจได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าแดชบอร์ดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในส่วนของอื่นๆต่อไปได้นะครับ